สวัสดีครับ วันนี้เราจะออกเดินทางไปกินก๋วยเตี๋ยวป้าสำลีกันนะครับ ป้าสำลีกันเลยลูกที่เราจะไปกันนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผม เราออกเดินทางกันได้เลยนะครับ
ไปเลย
ตอนนี้เราก็เดินทางมา เกือบจะครึ่งทางแล้วนะครับ ด้านสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยธรรมชาตินะครับรายล้อม ระหว่างการเดินทาง เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับ ถนนเส้นนี้อยู่ในถนนที่ชื่อว่าถนนเกาะเกียงนะครับ เดี๋ยวเราพอใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะครับ ครับผมในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวัดตาลนะครับผม เป็นวิถีชุมชนของธรรมชาติของชาวบ้านที่อยู่กันในละแวกนี้นะครับ บรรยากาศร่มรื่น เป็นความเป็นธรรมชาติมากครับ และถัดจากวัดตาลที่เราผ่านมาก็จะเป็นวัดบางตาในนะครับ ส่วนวัดเกาะเกียงก็จะอยู่ด้านหน้าของเราที่กำลังจะไปถึงนะครับผม และส่วนที่เราเห็นด้านขวามือก็จะเป็นวัดเกาะเกียงครับ เรากำลังจะถึงร้านก๋วยเตี๋ยวป้าสำลีแล้วนะครับผม และเราก็มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวป้าสำลีครับ นับว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านลับอีกร้านหนึ่งครับที่ ละแวกนี้รู้จักกันดีและรสชาติดีมากครับ ครับผมแล้วเราก็มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวป้าสำลีเจ้าเก่านะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในของ ร้านกันนะครับ บรรยากาศของร้านก็จะเป็นแนวธรรมชาตินะครับ ราคารายการอาหารของทางร้านก็จะไม่แพงเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 25 บาท ธรรมดาครับพิเศษ 30 บาท มี เนื้อสด ตับเปื่อยลูกชิ้น และยังมีก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มชาดำโอเลี้ยงครับผม บรรยากาศทางร้าน ก็จะมีผู้คน นี่ครับผมก๋วยเตี๋ยวชามละ 25 บาท
อืม มีลูกชิ้นนะจ๊ะ
นะครับ ลูกชิ้นนะครับ
มีตับมีหมู
มีตับมีหมูนะครับผม
25 บาทนะจ๊ะนี่เราสั่งเป็นน้ำตกมา
25 บาท 25 ครับผม น่ากินมากนะครับผมเดี๋ยวเรา ไปลองชิมกันได้เลยนะครับ ผมและเราก็กินก๋วยเตี๋ยวกันเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาซื้อขนมเบื้องกลับบ้านกันนะครับผมก็จะมีไส้หวานไส้เค็มนะครับ เป็นขนมเบื้องโบราณนะครับน่าทานมากๆเลยนะครับ พี่ครับเอาขนมเบื้องถุงหนึ่งครับไส้หวานครับ
คะ หวานคะ ใส่ถุงหิ้วไหมคะ
ใส่ครับผม แล้ววันนี้ก็ เราได้มาที่ร้านป้าสำลี ได้มาชิมก๋วยเตี๋ยว
ไม่ได้ไว้ตั้งแต่เจมอเลยอะดิได้ปะเนี่ย
รสชาติดีมากนะครับแล้วก็ได้ขนมฝากเป็นขนมเบื้องนะครับรสชาติดีเช่นกันครับแล้ววันนี้ต้องขอลาเพียงเท่านี้รบกวนฝากพี่ๆกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับ